คุณเคยรู้สึกไหมว่าเงินเดือนยังไม่ออกเนี่ยแต่ดันมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน เช่นค่ารักษาพยาบาล ค่าน้ำค่าไฟ หรือเหตุการณ์ไม่คาดคิด และถ้าจะบอกว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้จริง โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ไม่ต้องพึ่งหนี้นอกระบบ และจะพาคุณเนี่ยมาให้รู้จักกับตัวนี้แบบเจาะลึกนะ ที่หลายคนเลือกใช้กันแล้วด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ลองนึกภาพดูนะ คุณเนี่ยทำงานอยู่ในองค์กรของคุณ เจอเหตุฉุกเฉิน อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลค่าเดินทางรถเสีย แต่ว่าเงินเดือนยังไม่ออกใช่ไหม ต้องรออีกหลายวัน บางคนเนี่ยอาจจะไปเลือกกู้นอกระบบนะ ดอกเบี้ยก็สูงเสี่ยงโดนหลอก ฝ่าย HR หรือว่าฝ่ายบุคคลฝ่ายบัญชีของคุณเนี่ยก็ต้องยุ่งกับการอนุมัติเรื่องเบิกเงินล่วงหน้าแบบ manual เนี่ยมันเสียเวลา พอทุกฝ่ายมีความเครียดเรื่องเงิน งานก็จะสะดุดใช่ไหม ความสัมพันธ์ในองค์กรเนี่ยก็มีปัญหาด้วย ถ้าองค์กรมีช่องทางล่ะ ให้คุณสามารถเบิกเงินล่วงหน้าได้เนี่ยทำได้จริงๆ แบบปลอดภัย มันจะช่วยให้คนในทีมอยู่รอดอยู่สุข และก็อยากจะอยู่กับองค์กรนั้นนานๆ วันนี้เลยอยากให้คุณรู้จักกับ Pah Advance ใครเคยได้ยินแอปป๋าคล้ายกันเลย ซึ่งในโลกของบริการทางการเงินตอนนี้นะ มันมีอะไรที่ใกล้เคียงกันบ้าง บางบริษัทนะ เขาจะให้เบิกจ่ายล่วงหน้าแบบ internal เป็นกรณีฉุกเฉิน แต่ก็ต้องมีการอนุมัติหลายขั้นตอน มีแพลตฟอร์ม Fintech เนี่ยเขาให้สินเชื่อรายย่อยเป็นแบบ microloan แล้วก็แบ่งจ่ายแบบผ่อนนะ แต่บางที่เนี่ยดอกก็สูงมาก และโมเดล Payroll Lending ใช้เงินเดือนในอนาคตนี่แหละมาเป็นหลักประกันเป็นรูปแบบที่กำลังมาแรง แต่จุดอ่อนของหลายๆระบบเนี่ยก็คือความยุ่งยากของเอกสาร ความล่าช้าความเสี่ยงข้อมูล ดังนั้นสิ่งที่ดีจริงๆเนี่ยจะต้องเร็วปลอดภัย เชื่อมกับระบบบัญชี เชื่อมกับเงินเดือนได้ และนี่ก็คือจุดที่ Pah Advance เนี่ยเข้ามาเป็นคำตอบ สิ่งที่พูดถึงมาตลอดนี้ก็คือ Pah Advance หรือว่าระบบสวัสดิการเบิกเงินเดือนล่วงหน้า หรือ Payroll Advance Payroll Lending สำหรับองค์กรที่พัฒนาร่วมกับ J Venture แล้วก็ใช้ในเครือ J-Mart มาแล้วนะ ซึ่งมาดูข้อดีฟีเจอร์ แล้วก็วิธีการทำงานของ Pah Advance กันนะ จุดเด่นและคุณสมบัติของ Pah Advance ข้อแรก เบิกเงินเดือนล่วงหน้า หรือว่า Payroll Advance นะ พนักงานเนี่ยสามารถถอนเงินที่ทำมาแล้วเนี่ยยังไม่ถึงวันเงินเดือนออกได้เลยนะ ไม่ใช่รูปแบบการกู้แบบดอกเบี้ยสูงทั่วไป ใช้ฐานเงินเดือนใช้รายได้นี่แหละ เป็นหลักประกัน ข้อ 2 วงเงินที่ให้ได้ก็สามารถเบิกได้นะ สูงสุด 80% ของค่าจ้างสุทธิในรอบระยะเวลา 15 วัน ค่าธรรมเนียมเงื่อนไขก็ต่ำนะ เพื่อให้เป็นสวัสดิการไม่ใช่ภาระใหญ่ ข้อ 3 เนี่ย การเชื่อมต่อกับระบบ HR หรือว่า Payroll Pah Advance เนี่ยถูกออกแบบมานะ ให้เชื่อมต่อระบบ HR Payroll ขององค์กรโดยตรง ซึ่งฝ่าย HR ฝ่ายบัญชีเนี่ยสามารถตรวจสอบ ยอดหักเงิน รายงานสรุปบัญชีได้แบบอัตโนมัติ 4. กระบวนการนี่ก็รวดเร็วนะ เป็นแบบ UX ที่ใช้งานง่าย พนักงานเลือกประเภทเบิกเงินล่วงหน้า ระบุวงเงินที่ต้องการ ยืนยัน OTP รับเงินเนี่ยภายในไม่กี่นาทีนะ ซึ่งเร็วสุดก็คือ 3 นาที ไม่มีเอกสารเยอะแยะขั้นตอนก็ไม่ได้ซับซ้อน HR หรือว่าบัญชีเนี่ยก็ไม่ต้องทำงาน manual เยอะด้วย ข้อ 5 ประโยชน์ต่อองค์กรและฝ่ายบุคคลก็จะลดภาระในเรื่องการอนุมัติเรื่องเบิกเงินล่วงหน้าด้วยมือนะ ลดการกู้นอกระบบของพนักงาน เสริมความเชื่อมั่นแล้วก็ผูกพัน ลดการ turnover นะ หรือว่าลดความเครียดทางการเงินให้ทีมด้วย และสุดท้ายเนี่ยความน่าเชื่อถือและความปลอดภัย คือเขามีการกำกับดูแลตามกฎหมาย รักษามาตรฐานข้อมูล เป็นบริษัทที่พัฒนาก็คือ J Venture นี่แหละ แล้วก็มีพันธมิตรนะอยู่ในเครือ JMart ที่เขาทดลองระบบในองค์กรมาก่อนแล้ว ใช้ระบบเนี่ยที่ส่งข้อมูลเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นด้วย ด้วยไอเดียเหล่านี้ Pah Advance ก็ไม่ได้เป็นแค่กู้ยืมนะ แต่เป็นสวัสดิการทางการเงินยุคใหม่ ที่องค์กรเนี่ยให้พนักงานได้ ใช้งานได้จริงแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ Ecosystem Digital ในองค์กร ถ้าคุณในฐานะ HR ผู้บริหารเจ้าของธุรกิจ อยากเอา Pah Advance มาใช้ในองค์กรของคุณ ให้ทำตาม 5 ขั้นตอนนี้ 1. ติดต่อ J Venture ทีม Pah Advance 2. เชื่อมต่อระบบ HR Payroll ขององค์กรของคุณเข้ากับ Pah Advance 3. ฝึกอบรมสร้างคู่มือให้พนักงาน 4. เปิดใช้งานในองค์กรทดสอบภายใน และ 5. เปิดให้พนักงานเนี่ยใช้งานเต็มรูปแบบประเมินผล และสำหรับพนักงานทั่วไป ถ้าองค์กรของคุณมี Pah Advance ให้สมัคร ลองเปิดแอปป๋าหรือว่าเว็บไซต์ Pah Advance ตรวจสิทธิ์ดูนะ บางองค์กรเนี่ยอาจจะเปิดใช้แล้วก็ได้ Pah Advance ก็คือสวัสดิการเบิกเงินเดือนล่วงหน้านะที่สร้างขึ้นมาเพื่อลดภาระทางการเงินให้กับพนักงาน และก็ลดงาน manual ให้ HR และฝ่ายบัญชี ถ้าคุณอยากจะให้องค์กรของคุณเนี่ยเป็นองค์กรที่เข้าใจเงินของคนทำงาน ให้เขามีช่องทางใช้เงินก่อนเงินเดือนออกโดยไม่ต้องกู้ นี่คือคำตอบที่น่าสนใจ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ